สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดขอนแก่นที่เคารพทุกท่านครับ กับผมสุรสิทธิ์เคนพรหมหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยพนักงานทุกคนของจังหวัดขอนแก่น ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกร เป็นการเลือกของเกษตรกรจากเขตของท่านนะครับ เพื่อมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเกษตรกร คอยรับฟังปัญหาจากเกษตรกรและนำปัญหาต่างๆ มานำเสนอกับทางสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น และก็ส่งต่อไปที่สภาเกษตรกรแห่งชาติ เพื่อหาแนวทางในการแก้ไข โดยมุ่งเน้นในการรักษาผลประโยชน์ และส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งในอาชีพ ทั้งนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ขึ้นทะเบียนไว้นะครับ ขอให้ท่านไปดูที่หน่วยเลือกตั้ง ท่านสามารถเลือกผู้แทนจากเขตของท่านได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้น ที่มาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของท่านในการขับเคลื่อนและส่งเสริมเกษตรกร ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับจาก 26 อำเภอนั้น มีการเลือกตั้งอยู่ 13 อำเภอนะครับ ส่วน 13 อำเภอนั้นมีผู้สมัครเพียงหนึ่งรายนั้น ถือว่ามีการได้รับเลือกตั้งตามระเบียบหลักเกณฑ์เงื่อนไขของการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น แต่ส่วนของอีก 13 อำเภอ ทางสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น ขอเชิญชวนท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 19 มีนา 2566 โดยประกอบไปด้วยอำเภอเมืองขอนแก่น ซำสูง บ้านแฮด เปือยน้อย แวงน้อย มัญจาคีรี สีชมพู โคกโพชัย ภูเวียง ชุมแพ อำเภอพล โนนศิลา และอำเภอบ้านไผ่ 13 อำเภอนี้ อยากเชิญพี่น้องเกษตรกรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ทุกเสียงคือพลังร่วมออกไปใช้สิทธิ์เลือกสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด โดยเกษตรกรของเกษตรกรเพื่อเกษตรกรเข้ามาแก้ไขและพัฒนาภาคเกษตรกรรม ให้เกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็งในการประกอบอาชีพ ในวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคม 2566 เวลา 8 โมงถึง 5 โมงเย็นนั้น ขอให้พี่น้องไปใช้สิทธิ์นะครับ ณ หน่วยเลือกตั้ง พื้นที่ที่ท่านมีรายชื่อใกล้บ้านท่าน ณ หน่วยเลือกตั้ง โดยพร้อมเพรียงกัน ขอบคุณมากครับ